อะนมหมด พี่ไม้หายไปไหนเนี่ย
มาแล้วมีอะไรให้ช่วยเหรอน้องอาย
เนี่ยนมข้นหวานหมดอ่ะพี่ไม้
อ๋อพี่ลืมบอกรีบออกไปซื้อของมาทำนมผสมไว้ให้เนี่ย
เอ๊ะแล้วนมผสมคืออะไรอ่ะ
ก็คือการผสมนมข้นจืดและก็นมข้นหวานนั่นเองทำให้เวลาเราชงแต่ละแก้วเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นและก็ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มยังคงที่อีกด้วยนะสามารถเก็บได้นาน สองถึงสาม วันในตู้เย็นเลย
อ๋อแบบนี้นี่เอง
แล้วเมื่อกี้บอกว่านมข้นหวานหมดอ่ะจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
กำลังจะชงชาไทยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ชงให้แล้วกันสกัดชาไทยหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วจะมาทำส่วนผสมของนมกันใช้นมสด เก้าสิบมิลลิลิตร และก็นมผสม สี่สิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันเทส่วนผสมนมลงไปแล้วเติมน้ำแข็งครึ่งแก้วจากนั้นเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วก็เทชาไทยที่สกัดไว้ลงไปแบบนี้ได้เลย
ใช้นมผสมมาต้นทุนต่อแก้วกี่บาทหรอ
นมผสมสูตรเนี้ยต้นทุนต่อแก้วอยู่ที่สองบาทชงได้ตั้งห้าแก้วเลยนะ
หูแล้วชาไทยแก้วเนี้ยต้นทุนกี่บาทหรอ
ต้นทุนชาไทยอ่ะแก้วละสิบเอ็ดบาทตั้งราคาขายอ่ะยี่สิบห้าไปจนถึงสามสิบบาทได้เลยนะอ่ะเสร็จละแก้วเนี้ยแลกกับค่าเฝ้าร้าน
ได้กินชาไทยสมใจละ ไปก่อนนะพี่ไม้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากซื้อผลไม้มาให้หน่อยนะ
อ๋อได้ได้พรุ่งนี้เจอกันนะพี่ไม้